5 กระเป๋า แต่ผมจะให้ดูแค่กระเป๋าเดียวเพื่อเข้าใจง่ายๆ ถ้าวันนี้นี่คือหนึ่งกระเป๋าของเรา อย่างที่บอกเรามีทีมงานซ้ายและ
ขวา
ถ้าวันนี้คนแรกของเราคือ XL คุณวางคนแรกไว้ด้านขวาครับ XL เมื่อกี้มีคะแนนเท่าไหร่ 10,600 ไอ้คะแนน 10,600 เนี่ยจะวิ่งขึ้นด้านขวากระเป๋าเงินของเรา ไอ้เหลืองๆ เนี่ยคือกระเป๋าเงินของเรานะฮะ เอาละคนแรกผ่านไป คนที่สองของเราครับ คนที่สองเราวางคนที่สองไว้ด้านซ้าย สมมุติว่าคนที่สองเขาเลือกไซส์ L L มีกี่คะแนนครับเมื่อกี้
5,000
5,000 ทบทวนนะ ทบทวน 5,000 คะแนน 5,000 ก็จะวิ่งขึ้นด้านซ้ายแบบนี้ ระบบบอกว่า เฮ้ย ถ้าคุณมีทีมงานซ้ายและขวา ระบบเอาคะแนนฝั่งอ่อน คือฝั่งที่มีคะแนนน้อย คูณกี่เปอร์เซ็นต์
20%
แสดงว่าคืนนี้ตอนเที่ยงคืนฝั่ง 5,000 คูณ 20%
1,000 บาท
คุณจะเจอเงินอยู่ที่
1,000 บาท
โอ้ ตื่นขึ้นมายังไม่ทำอะไรเลยมีเงินเข้า 1,000 บาทดีไม่ดี
ดี
โคตรดีใจเลยครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่
และอารมณ์ของผมเชื่อคนที่แบบเข้ามาแบบเหมือนผมอะตอนที่ผมมีทีมงานซ้ายและขวา คุณรู้ไหมตอนเที่ยงคืนผมไม่นอนนะครับ
ใช่
ผมรอดูนะว่ามันจะเข้าไหมนะฮะโอ้ยแล้วมันเข้าโคตรดีใจเลยอะโอ้มันมีความสุขมากๆเลยนะฮะเอาละเราได้เงิน 1,000 แล้ว ทีนี้ผมให้ดูเรื่องของคะแนนครับ ฝั่งที่คำนวณแล้ว ฝั่งอ่อนครับ จะลบเหลือศูนย์แต่ฝั่งคะแนนที่เยอะกว่า ไม่ได้ลบหักเหลือศูนย์นะฮะเอาคะแนนที่มีเยอะเนี่ยลบเมื่อกี้ลบคะแนนเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่ เก็บไว้ เก็บไว้
คำนวณวันต่อไป
ไม่ล้างทิ้ง เก็บไว้รอคำนวณต่อนะครับเอาละวันแรกผ่านไป ถ้าคุณแนะนำแค่สองคนนี้แล้วสองคนนี้เขาเข้าใจ เขาจะไปบอกคนที่เขารักต่อไหม
บอก
บอกต่อนะฮะคุณ L กับคุณ XL ครับ สมมุติว่าวันที่สองโอ้ยเขาเข้าใจมากเลยนะเขาไปบอกญาติพี่น้องของเขา คนนี้บอกมาสี่คน คนนี้บอกมาสี่คน แต่ละคนที่พามาอาจจะมีไซส์ไม่เหมือนกัน M บ้าง L บ้าง XL บ้าง คะแนนของคนนี้สองข้างก็จะขึ้นของคนนี้ คะแนนของสองคนนู้นก็จะขึ้นของสองฝั่งนู้นของเขา แต่ผมให้ดูคำถามแรก8คนตรงนี้ คุณได้แนะนำสักคนไหมครับ
ไม่
คุณไม่ได้แนะนำสักคนเลย แต่สิ่งมหัศจรรย์ที่ผมให้ดูครับ คะแนนที่มันเกิดขึ้น 20,000 ของคนนี้ 20,000 ของคนนี้ มันจะขึ้นไปด้านซ้ายของคุณด้วยรวมเป็น 40,000
ล้นละ
ฝั่งนู้นที่คุณมีอยู่ คะแนนของฝั่งนู้นที่มีจะขึ้นไปหาคุณด้วย รวมเป็น 34,000
อันนี้ล้นละ
คุณเห็นอะไรไหมครับ ต่อให้คุณไม่ทำโบนัสข้อนี้คุณได้ไหมครับ
ได้
คุณได้ด้วย คุณได้ด้วย
Passive income
ผมให้ดูครับ วันนี้ฝั่งแข็งคะแนนเยอะอยู่ด้านซ้าย ฝั่งอ่อนอยู่ด้านขวา นั่นหมายความว่าคะแนนอ่อนและแข็งสลับกันได้ไหม
ได้
วันนี้คุณอ่อนหรือแข็ง
ทั้งแข็งทั้งอ่อน
ทั้งอ่อนทั้งแข็งเลยสลับกัน มันต้องมีอ่อนและแข็งใช่ไหม
ใช่
มันแข็งอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เออแข็งอย่างเดียวมันก็จะอยู่ยากนะฮะมันต้องมีอ่อนด้วย
หมายถึงอะไร
คะแนนนะ
อ๋อ
คะแนนแล้วจะคิดเป็นอย่างอื่นนะฮะเอาละถ้า 34,000 คูณ 20% ถ้าคิดเป็นเงินครับ มันจะอยู่ที่ 6,800 บาท
6,800
แต่เราบอกว่า 1 กระเป๋าโบนัสข้อนี้รับได้สูงสุดวันละเท่าไหร่
25,000 คะแนน
25,000 ถ้าคิดเป็นเงินคือ
5,000 บาท
เพราะฉะนั้นกระเป๋านี้คืนนี้ครับ คุณจะได้รับอยู่ที่ 5,000 5,000 ครับ นี่คือนะกระเป๋าเงิน ถ้าคุณมีแค่กระเป๋าเดียว ผมถึงบอกว่าน่าเสียดายมาก
พลาดเลยพลาด
น่าเสียดายมากนะครับ เอาละได้โบนัสแล้วฝั่งอ่อนจะเหลือศูนย์ฝั่งแข็งครับ 42,000 นี้ผมดูดีนะฮะ มันไม่ได้เอาไปลบ 34,000 นะฮะ มันจะลบแค่สูงสุด
25,000
25,000 คะแนนเท่านั้นเอง
ยุติธรรมมาก
เพราะ 25,000 คะแนนคูณ 20% คือ 5,000 บาท นั่นหมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้คะแนนฝั่งแข็งคุณจะไม่มีล้างทิ้งเด็ดขาด มันจะไม่ล้างทิ้งเด็ดขาดนะครับ คะแนนฝั่งแข็งครับจะเหลืออยู่ 17,000 เก็บไว้ครับ เก็บไว้ครับ เอาละ นี่แค่ 2 วันผ่านไป แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับทุกคน โบนัสข้อนี้เราบอกว่าไม่ว่าคุณจะมีทีมงานลึกแค่ไหนก็ตามแต่ มันรับแบบ infinity อย่างที่ผมให้ดูจากเราหนึ่งคนบอกคนเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ต่อให้คุณมีคนเป็นคนชั้นที่ล้าน คะแนนที่เกิดขึ้นวิ่งขึ้นหาเราไหม
วิ่ง
ขึ้นหาเราด้วย
มหาเศรษฐี
แต่ถ้าคุณมีแค่กระเป๋าเดียว คุณก็จะรับสูงสุดแค่วันละ 5,000 เดือนละ
150,000
150,000 เท่านั้นเองนะครับ เพราะคุณพอใจแค่กี่กระเป๋า
หนึ่งกระเป๋า
กระเป๋าเดียว คุณลงทุนหนึ่งกระเป๋าเท่าไหร่
1,499
แต่คุณได้วันละ 5,000 เดือนละ 150,000 ชีวิตคุณคุ้มไหมอะ
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว คุณเลือกแค่กระเป๋าเดียว ต่อให้คุณมีคนเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน คุณก็ได้แค่ 5,000 นะฮะสำหรับคนแบบไม่อยากโลภมาก เอากระเป๋าเดียวก็พอ
คำว่าโลภคือไปเอาเงินคนอื่น
ใช่
แต่ถ้าคือการที่เราจะต้องเอา
เราต้องแยกให้ออกคำว่าโลภ โลภคืออะไร
ไปเอาเงินคนคนอื่น
คุณว่าเจ้าสัวรวยพันล้านเขาอยากมีหมื่นล้านไหม
อยาก
คุณว่าเจ้าสัวโลภไหม
ไม่
ไม่ แต่เขาทำธุรกิจครับ เขามองเห็นโอกาสครับ อะไรที่ทำให้เขารวยได้เขาทำ และมันถูกต้องตามกฎหมาย และนี่คือสิทธิ์ที่เราเลือกได้ โอกาสของเราอย่างที่บอก ถ้าคุณเลือกได้ คุณจะเลือกรับรายได้วันละ 5,000 หรือวันละ 75,000
75,000
นั่นคือสิ่งที่คุณเลือกให้กับชีวิตของตัวเอง
มีมากกว่านี้ก็เอา
นะฮะ บางคนบอกมีไหม 2 XXL
ใช่ ของฉัน
XL เดียวไม่พอ
ใช่
นะฮะ เพราะฉะนั้นโบนัสข้อนี้ไม่ว่าคุณจะมีหนึ่งกระเป๋า หรือคุณมีสามกระเป๋า คุณจะได้วันละ
15,000
15,000 เดือนละ 450,000 คุณมีเจ็ดกระเป๋า คุณจะได้วันละ 35,000 เดือนละ 1,500,000 แต่ถ้าคุณมี 15 กระเป๋า คุณจะมีสิทธิ์รับอยู่ที่วันละ 75,000 เดือนละ 2,250,000 คำถามง่ายๆครับ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นหนึ่งกระเป๋าหรือ 15 กระเป๋าทำเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกัน
ทำเหมือนกันเป๊ะเลย
คุยกับ
แต่รายได้ที่เกิดขึ้น
ไม่เท่ากัน
ไม่เหมือนกันครับ อยู่ที่กระเป๋าเงินที่ตัวเองมี และที่สำคัญครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นกี่กระเป๋า ทุกกระเป๋าครับ คุณรักษาสิทธิ์ให้ระบบเก็บคะแนนให้คุณ และคำนวณให้คุณเดือนละครั้งเท่ากันเลย 213 บาท นั่นหมายความว่าคนที่มี 15 กระเป๋าก็จ่ายแค่ 200 คนที่มีกระเป๋าเดียวก็จ่าย 200 สรุปใครได้ผลประโยชน์สูงสุด
15
15 กระเป๋าครับ
แล้วยังได้เป็น
เทียบกับคุณรักษาแค่กระเป๋าละไม่กี่สิบบาทเท่านั้น
แล้วยังได้เป็น dealer ขายรถยนต์เนาะ
ใช่ครับผม นะฮะ
ไซส์อื่นไม่ได้ ไซส์อื่นไม่ได้นะ
โบนัสข้อที่ 2 โบนัสข้อที่ 2 อ่ะ ยังไม่พอครับ ยังมีโบนัสข้อที่ 3